ปัจจุบันเทคโนโลยี IoT ได้ถูกนามาใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะคะโดยเฉพาะกับเรื่องของการเกษตรค่ะเนื่องจากว่าสามารถนำมาช่วยในการบริหารจัดการพื้นที่และช่วยเหลือเกษตรกรด้านต่างๆเพื่อบริหารจัดการทรัพยากรให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และการดูแลของเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งวันนี้นักวิทย์คิดเพื่อชาติจะพากุณผู้ชมมาตามนักคิดนักพัฒนาค่ะซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์สมาร์ทฟาร์มมหาวิทยาลัยวไลัยลักษณ์ลงพื้นที่ไปกันที่ฟาร์มเกษตรออร์แกนิกจังหวัดนครนายกค่ะเพื่อติดตามเรื่องราวการนําเทคโนโลยี IoT มาใช้ในการทําการเกษตร,รจนประสบความสําเร็จค่ะนํามาซึ่งการถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อต่อยอดพัฒนาการทําการเกษตร,รแบบแม่นยําค่ะ สำหรับที่นี่คือ BIP Organic Farm สถานที่ที่แต่เดิมใช้วิธีการบริหารจัดการทางการเกษตรแบบดั้งเดิมและได้ประสบปัญหาทางด้านของการจำหน่ายผลผลิตในราคาที่ตกต่ำค่ะแต่มีต้นทุนการผลิตที่สูง จากปัญหานี้เป็นโจทย์สำคัญที่ทำให้เกิดการบูรณาการองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมระหว่างหน่วยงานภาครัฐนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุนทรพิพิธแสงจันทร์ผู้อำนวยการศูนย์สมาร์ทฟาร์มมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์บุคลากรภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวผู้ประกอบการบริษัท v i p อ r g a n i c f ก r ิกฟาร์มจำกัด โดยได้นำเทคโนโลยี IOT เข้ามาใช้งานทางด้านของการบริหารจัดการทางการเกษตรที่เน้นการใช้เซ็นเซอร์วัดข้อมูลต่างๆโดยเซ,เซ็นเซอร์เหล่านี้ได้ถูกนำมาวางเป็นระบบเครือข่ายไร้สายที่สามารถทำหน้าที่เก็บข้อมูลต่างๆได้ทั้งความชื้นในดินอุณหภูมิปริมาณแสงและสารเคมีค่ะเพื่อที่จะทราบว่าควรมีการให้ปุย๋ยให้น้ำยาฆ่าแมาลงเมื่อไรปริมาณเท่าใด ตามสภาพความแตกต่างของพื้นที่ค่ะตัวเวเตอร์แซคือตัวที่รับข้อมูลนะเกี่ยวกับูิอากาศทั้งหมดในการแปลแปลงปลูกพืชน,นะซึ่งในตัวเนี้ยนะเราก็จะมีมีพอร์ตสั่งการได้ด้วยแต่ว่าสั่งการเนี่ยมันแค่สั่งไปตัวตัวคอนโทรลเลอร์เท่านั้นให้ทันททีแต่ว่าอันนี้สองพอร์ตหรือว่าสั่งการได้2พอร์ตซึ่งสองอุปก,กรณ์นะแล้วเราเซ็นเซอร์สำหรับต,ตัวคอนโทรเลรเนี้ยนะเราสามารถเจ็บเซนเซอร์วัดขับรถไซก็ได้วัดแสงก็ได้อย่างนี้วัดแสงนะอันนี้วัดอุณหภูมิความชื ให้เหมาะสมกับค่าจริงข้างนอกอันนี้คือตัวที่จะเป็นเกวก่บโซลา่าตัวนี้จะส่งไปที่ตัวคอนโทรลเลอร์คอนโทรลเลอร์คือตัวที่ควบคุมปิดเปิดวาล์วปอที่1ก็คือเปิดน้ำนะพอที่จะใจ้เปิดน้ำปล่อยอันนี้ก็ได้หรืปั๊มที่ผ่าใช้แค่น,นี้นี่คือออโต้คอนโทรลซึ่งระบบของเราเนี่ยเป็นระบบที่มี3ระบบคือ1นระบบที่เป็น i o t ตั้งฟังก์ชันไปเลยเช่นอุณหภูมิขนาดนี้ความชื้นเท่านี้ให้น้ําเลยหรือใส่น,น้ําเลยหรือเราจะตั้งว่าให้มันให้ตามเวลาก็ได้ แปดโมงเช้าสเปรย์น้ำนะสิบโมงเช้าสเปรย์น้ำนะก็ได้อันนี้นแบบไทม์เออร์อันที่3คือแบบดูที่จอมือถือเรียลไทม์เลยแล้วสั่งการแมนนวลเลยเราถ้าเกิดเครื่องมันเสียนะเครื่องมันเสียหรือสัญญาณไม่ดีหรือเราติดต่อไม่ได้แต่เราเปิดดู้ได้แเครื่องเราก็สั่งจากเครื่องว่าเลยก็จะสามารถทําให้เปิดเครื่องได้ปิดเครื่องได้เพราะะ้เห็นว่าเนี่ยเราปรับแค่ค่า VPD แค่การควบคุมหรือับเหมาะสมเนี่ยซอมบี่เนี่ยในการรอดซอมบี่อยู่ได้เนี่ยออกลูกออกหลานด้วยเราสามารถคอนเฟิร์มได้ว่า การควบคุม BPD หรือควบคุมการสเปรย์น้ําให้น้ําที่เหมาะสมกับค่าความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิความชื้นของใบพืชไข่น้ำเนี่ยมันทำให้พืชเติบโตอย่างมีความสุขได้นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยมันก็ทําให้เด็กดึงดูดในการที่จะเอาไปศึกษาต่อว่าค่าอะไรเหมาะสมกับพืชอะไรค่าอะไรเหมาะสมกับผลผลิตที่อร่อยมันก็เป็นเทคโนโลยีต่อไปว่าให้สู่เกษตรแม่นยำอันนี้คือ IoT สําหรับการศึกษาแต่ว่าคุณพิธาทำต่อ พวกกรรมยําของคุณเองต้องทําต่อจากเครื่องมือนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันนะสําหรับเกษตรแม่นยําที่ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้นอกเหนือจากการนําเทคโนโลยี IoT มาใช้ในการบริหารจัดการอย่างครบวงจรแล้วนะคะยังได้นําองค์ความรู้ที่ประสบความสําเร็จมาถ่ายทอดให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆหรือผู้ที่สนใจนําไปปรับใช้ในเรื่องของการทําเกษตรอัจฉริยะได้เป็นอย่างดีเลยล่ะคะ่ะ